PM 2.5 มาแล้วค่ะ มาดูวิธีดูแลตัวเองในวันที่อากาศแย่ ในวันที่มีค่าฝุ่นสูงเกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจและหัวใจได้ค่ะ การดูแลตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญในช่วงเวลาที่มีมลพิษสูง วิธีดูแลป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 ติดตามค่าฝุ่นประจำวัน ตรวจสอบค่าฝุ่น PM 2.5 ผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ เช่น Air4 ไทย เพื่อปรับกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่ค่าฝุ่นสูง สวมหน้ากากอนามัยแบบ N95 หน้ากากแบบ N95 ช่วยป้องกันอนุภาคฝุ่นขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรเลือกหน้ากากที่พอดีกับใบหน้า เพื่อป้องกันการรั่วไหล หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ลดระยะเวลาอยู่กลางแจ้งในวันที่มีค่าฝุ่นสูง โดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องออกแรง เช่นการวิ่ง หรือการออกกำลังกายกลางแจ้ง ปิดประตูหน้าต่าง ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดค่ะ เพื่อลดการรับฝุ่นจากภายนอกบ้าน หากจำเป็นให้ใช้เครื่องกรองอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง งดการเผาในที่โล่ง หลีกเลี่ยงการเผาเศษวัสดุ เช่นใบไม้ ขยะ หรือฟืน เพราะจะเพิ่มปริมาณฝุ่นในอากาศค่ะ เลือกทานอาหารที่ช่วยลดผลกระทบจาก PM 2.5 ผักและผลไม้ที่มีวิตามินซีและ E สูง เช่นส้ม ฝรั่ง และบลูเบอรี่ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ค่ะ อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นถั่ว ธัญพืช และชาเขียว ช่วยลดการอักเสบในร่างกายลงค่ะ สาร DIM ซึ่งพบในผักตระกูลกะหล่ำ เช่นบรอกโคลี กะหล่ำปี และเคล โดยมีคุณสมบัติช่วยขับล้างสารพิษจากตับ ลดความเสี่ยงจากสารก่อเซลล์ร้าย เสริมภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงเซลล์ร้ายที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน เช่นเซลล์ร้ายเต้านม มดลูก และต่อมลูกหมากค่ะ อย่าลืมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นเมื่อต้องอยู่กลางแจ้ง เลี่ยงปัจจัยเสี่ยง และดูแลสุขภาพให้สมดุล ด้วยการเสริมเกราะป้องกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไว้เสมอนะคะ เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ระบบทางเดินหายใจทั้งระบบ ปกป้อง บำรุง ซ่อมแซมปอด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด สร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการให้สุขภาพสมบูรณ์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399